หนึ่งพลังใจ พาไทยพ้นวิกฤต
ก็บ้านผมอยู่ที่บางบัวทองครับก็เวลาเดินทางนี่ลำบากมากครับจากบ้านเรามาหน้าปากซอยใช้เวลาหลายชั่วโมงมากจากแต่ก่อนแบบ ผมเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงได้ครับ
ยินดีแล้วก็ดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือความความทุกข์ยากและความลำบากของประชาชนนะครับ
เต็มใจครับที่ที่ได้มาช่วยประชาชน เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนที่ขึ้นด้วย เอามือขวาจับครับ ถ้ารถมันเต็มแล้วเนี่ย ประชาชนเขาอาจจะตกได้เวลาเกาะท้ายเกาะบันไดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าไม่มีรถทหารพวกพี่ก็ไม่ออกมากันไม่ได้ไอ้เรื่องทั้งซื้อของกินของใช้อะไรทุก
เขาช่วยเอาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยให้เรามีบันดงบันไดเสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ ก็รู้สึกดีเหมือนกันที่แบบว่ามันไม่มีรถเลยก็ยังมีรถทหารที่มาคอยช่วยเรา
ทางกองทัพบกเราก็ได้มีการ จัดจุดบริการประชาชนและยานพาหนะ อย่างเต็มที่นะครับเท่าที่สามารถทำได้ในส่วนตัวผมเองนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับ ที่ได้มาช่วยงานช่วยเหลือประชาชน ความเหน็ดเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเนี่ยก็มีบ้างครับแต่ว่าเทียบกันไม่ได้กับรอยยิ้มแล้วก็การได้เห็นภาพความสุขของพี่น้องประชาชนที่ได้รับตอบแทนกลับมาครับ
และนี่คืออีกหนึ่งพลังใจที่จะพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับทุกพลังใจที่ให้ผู้ประสบภัย